อันอย่างปะจ้า
ไข่ครับใส่ไข่ ที่ใส่ไข่ครับ
อันนี้โลกี่บาทนี่
80ค่ะ
ไอ้หยังมันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ
กินปลา
ยังค่ะกำลังสับอยู่หนูเอาเท่าไหร่คะ โล150ค่ะวันนี้
จ้าหมูกระทะ
สะเดาแซ่บเลยจ้า สะเดาหวานจ้า มัน 10 บาทจ้ะ มัน
มาถึงกันแล้วก็เลือกกันเลยครับมาถึงเลือกกันเลยนะครับนะสินค้าราคาถูกเป็นประจำครับนะทุกอย่าง10
แซ่บ
บาท 20 บาททุกรายการทุกชิ้นทุกงานเลือกเอาเลยครับ10 บาท 20 บาทแค่นั้นนะครับนะกระแสน้ำไม่คอยข้าวเวลาไม่คอยใครฉันใดก็ฉันนั้นนะครับรีบกันเลยไวนะครับนะมาก่อนเลือกก่อนนะครับมาก่อนเลือกก่อนไม่ใช่ก่อนไม่ใช่เอาเงิน
ไหมคะ
บอกให้
ทำมันไหมจ๊ะ
10 บาท 20 บาทเร็วๆเขาเลือกเอาเลยครับพี่น้อง เลือกดูกันเลยครับเลือกดูกันเลยนะครับหรือว่าจะเป็นด้านมุมเครื่องประดับประดานะครับรักสวยรักงามนะครับวันนี้มีเงิน10 บาท 20 บาทก็เสริมแต่งกันได้นะครับนะไก่งามพวกขนกดงามก็แต่งพี่น้องนะครับนะท่านไม่ต้องไปจ่ายแพงนะครับนะวันนี้มีเงิน10 บาท 20 บาทก็เสริมแต่งกันได้เลือกกันเลยนะครับนะ หรือว่าจะเป็นด้านเครื่องใช้เครื่องทำครัวเรือนนะครับนะ มีดทำครัวเรือนก็เล่มละ10 บาท 20 บาทกันแค่นั้นเองนะพี่น้องนะหรือว่าจะเป็นด้านกระปุกกระป๋องตะกร้าตะแกรงนะครับแปรงซักผ้าถ้วยโถโอชามนะครับของใช้จีปาถาทั่วไปนะครับเราขายกันแค่10 บาท 20 บาทแค่นั้นนะครับนะหยิบจับสัมผัสเลือกกันเลยนะครับเลือกพอแล้วบอกพนักงานใส่ถุงกันเลยนะครับนะรีบเร่งกันเร็วไวนะครับนะสินค้าบางตัวก็มีจำนวนจำกัดนะครับเพราะว่าเราเหมามาจากโรงงานกันนะครับนะมีจำนวนจำกัดนะครับรีบเร่งกันเร็วไวเลย10 บาท 20 บาทแค่นั้นนะครับนะ
เรื่องเลยค่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับนะมาถึงกันแล้วก็หยิบจับสัมผัสเลือกกันดูเลยนะครับนะซื้อก็ขอบคุณอุดหนุนก็ขอบใจพี่น้องนะสิบปากว่ายังไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นยังไม่เท่ามือทำกันเลยพี่น้องนะมาพิสูจน์ด้วยสายตาพี่น้องกันเองนะครับนะ
ได้หลายบอก
กัน
หมดนี่แหละ
นะครับนะ และพี่น้องจะรู้ว่าได้อย่างไร10 บาท 20 บาทเข้ามาดูกันก่อนนะครับนะทุกอย่าง10 บาท 20 บาทเท่านั้นเองนะครับพี่น้องนะเลือกเอาเลยนะครับเอากี่ชุดกี่อันก็ได้พี่น้องนะ
สดๆเลยครับ
จับดูกันก่อนนะครับจับดูนะครับนะไม่ถูกจริงไม่ต้องซื้อพี่น้องนะราคาแค่10 บาท 20 บาทแค่นั้นนะครับนะวันนี้มีเงิน10 บาท 20 บาทท่านก็จะได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านกันนะครับนะรีบเร่งกันเลยไวนะครับ น้ำไม่คอยข้าวเวลาไม่คอยใครฉันใดก็ฉันนั้นนะครับนะทุกอย่าง10 บาท 20 บาท เอานะครับนะมากันเลยครับมากันเลยครับจับมือลูกฉุดมือหลานประสานมือแฟนครับควงแขนเดินแอนมาด้านนี้กันเลยนะครับนะไม่ต้องซื้อตั๋วนะครับ เดินในกันเลยครับนะมาถึงแล้วก็หยิบจับเลือกดูกันนะครับนะว่าสินค้าเราถูก
ตลาดหรือปลูกเอง
นะครับนะ10 บาท 20 บาท เอามุมด้านโน้นเลือกเอาเลยนะครับนะกระปุกกระป๋องตะกร้าตะแกรงนะครับนะเลือกเอาเลยนะครับถุงกะละมังครับอย่างละ 10 บาท 20 บาทแค่นั้นเองนะครับพี่น้องนะ ด้านนี้ก็เป็นเครื่องประดับประดารักสวยรักงามนะครับหรือว่าจะเป็นด้านอุปกรณ์เครื่องเขียนเครื่องเรียนคุณน้องคุณหนูนะครับก็ชุดละ10 บาท 20 บาทถัดไปก็จะเป็นด้าน
20ยังเหลืออยู่ไหม
ประเภทครัวเรือนนะครับครัวเรือนนะครับนะ
ต้องตอบแม่
ของใช้จิปาถะทั่วไปก็อย่างละ10 บาท 20 บาทแค่นั้นนะพี่น้องเลือกกันเลยรีบเล่นกันเลยไวนะครับนะเลือกก่อนได้ก่อนเลือกก่อนได้ก่อนเร็วๆเข้าทุกอย่าง10 บาท 20 บาท
ยังจ้าเลือกเลยจ้า
บ่ต้องตามเส้นมะขามเปียกเขานี่ไหน เนี่ย
นะคะเห็ดแกงมาจ้ามีไข่ตู้แถมอยู่ด้วยจ้า เห็ดนางฟ้า 20 บาทสวยๆเลย เห็ดอันนี้จาน50จานงามๆเลยค่ะผักอีตูแถมให้ทุกจาน
ครับพริกสดมะเขือมะนาวครับ10 บาทจ้า
ค่ะนะคะกะเพราค่ะ
โอ้ยยากตั้งใจ
จ้า ที่คาราบาว